น้องพันลานอยู่บ้านก่อนนะจ๊ะ วันนี้คุณลุงมาช่วยตัดหญ้านะจ๊ะ คุณลุงจะไปปลูกหญ้ามาให้หนู นี่คุณลุงกลับมาจากพัทยาครับ ทองสุก อยู่กับพี่พันล้านเด้อ เดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าแป๊บนึง รอก่อนจ้า นี่ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ นู่นครับ คุณลุงของน้องออยน้องเอิญน้องไอนะครับ ก็ ตัดหญ้านะครับ ผมตอนนี้ก็ตกงานอยู่นะครับ ก็คือกลับลงมาจากกำลังกลับมาจากพัทยา อันนี้ก็น้องพันล้านก็เลยแบ่งหญ้าให้กินด้วย แล้วก็ให้เอาไปปลูกด้วยนะครับ ผมก็มาตัดพันธุ์หญ้านะครับ วันนี้ก็มาตัดช่วยกันนะครับ ผม วันนี้ก็มีอยู่ กันแค่สามคนนะครับ ก็ เติงด้วยเติงแล้วก็ คุณลุงของน้องออย แล้วก็คุณป้าของน้องออยนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ วันนี้เราจะช่วยกันนะครับ ก็ จะเอาไปให้น้องน้องแก้วเนาะ น้องแก้วครับ ผม กำลังกลับมาจากพัทยาครับ คือว่าตกงานนานครับ ตอนนี้ วันนี้น้องพันล้านก็เลย แบ่งหญ้าให้เอาไปปลูกแล้วเอาไปกินด้วยครับ ผมให้ช่วยกันครับวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ ผมในช่วง สายๆอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวถึงขอเป็นกำลังอีกกำลังหนึ่งจะช่วย คุณลุงของน้องออยน้องไอนะครับ เอาหญ้านะครับ ขึ้นไปให้น้องๆนะครับ ก็จะไปดูกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ เราต้องตัดพันตัดพันหญ้านะครับ แล้วก็ไปดูน้องแก้วกันครับผม ว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคุณลุงเขากลับมายังไงนะครับ ตอนนี้คุณลุงก็ กำลังเอ่อ ไถปลูกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปไปดูกันครับ ครับ วันนี้คุณลุงก็มาช่วยเป็นพระเอกให้เลยครับผม โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับ รถนะครับ แล้วก็ นี่ครับ อีกรถหนึ่งก็ใส่ไปเต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็จะให้คุณลุงของน้องออยนะครับ เอาไปปลูกนะครับ ผม เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาพันหญ้าไป ไป ปลูกนะครับ แล้วก็ จะ แบ่งหญ้าไปให้กับ คุณแม่แก้วด้วยนะครับ ผม นี่ครับ ก็ แม่แก้วนะครับ ก็กลับมาก็ยัง ไม่มีรายได้นะครับ ก็ยัง ลำบากอยู่ครับ วันนี้พันล้านก็ช่วยๆกันครับ ก็ ไม่ใช่ว่าถือว่ามีหญ้าเยอะนะครับ ผมก็ยังขาดแคลนอยู่ครับ แต่ว่าน้ำใจไมตรีกันครับ ตอนนี้ ก็คือว่าช่วยเหลือกันและกันซึ่งกันและกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีเบรกหน้า เราจะ ไปตัดพันหญ้าด้วยกัน จะพาคุณลุงไปตัดพันหญ้าแล้วก็เอาพันหญ้าไปปลูก แล้วก็จะไป เอา หญ้าให้แม่แก้วนะครับ นี่ครับ ก็ลำเลียงหญ้าไปเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ตามท้ายของคุณลุงนะครับ บ้านบ้านครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปตัดพันหญ้าด้วยกันนะครับ ครับท่านผู้ชม ก็ตามติด ผลงานของคุณลุงอยู่ตลอดนะครับตอนนี้วันนี้ เอาแบบว่าเป็นธรรมชาตินะครับ คุณลุงก็กำลังกลับมานะครับผม ก็ขาดแคลนปัจจัยหลายอย่างนะครับ ก็แบ่งให้ คุณลุง รับประทานร่วมด้วยกันนะครับ ก็เป็นหญ้านะครับ เอาหญ้ามาให้ ไปปลูกแล้วก็จะแบ่งให้ไปกินด้วยนะครับครอบครัวพันล้านครับ ให้มาถึงแล้วครับ มาถึงบ้านแล้ว นี่ครับ
โอ้ถอยเข้าไปเลย หรือยังไง
อ๋อถอยเข้าตรงนู้นก็ได้ เอาเลยเอาเลยแล้วแต่เลยครับ นี่ครับคุณลุงก็เอาหญ้ามาส่งให้พันล้านแล้วนะครับผม ก็มีคุณป้านะครับก็มาช่วย ตัดนะครับจะเอาพันหญ้าไปปลูกให้นะครับก็จะมีแม่แก้วนะครับ จะไปปลูกให้แม่แก้วนะครับเดี๋ยวเวลาหน้าแล้งเดี๋ยวพันล้านจะได้ไปกินด้วยเวลาพันล้านหมดหญ้านะครับผม เพราะว่าคุณลุงมีเนื้อที่นะครับมีน้ำสูบใส่ก็ จะได้ช่วยเหลือกันและกันครับพี่น้องชาวช้างต้องช่วยกันและกันครับผม นี่ครับ โอ้เต็มทั้งสองคันแล้วครับ ครับเดี๋ยวจะตามคุณลุงไปดูสถานที่ปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปหาแม่แก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ครับผมก็ คุณลุงนะครับก็ช่วยกันนะครับมาช่วยน้องพันล้านครับวันนี้ก็ตัดเอาพันหญ้านะครับผมก็ ช่วยกันนะครับนี่ น้องพันล้านนะครับก็แบ่งไป พันหญ้าแล้วก็เอาไป หญ้าแล้วก็อ้อยนะครับผม ไปให้แม่แก้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาแม่แก้วด้วยกันนะครับผม เป็นวิถีชีวิต ธรรมชาตินะครับ ของบ้านเรานะครับผม
ตู้กี่กี่กี่ ฉันละจ้องกี่ตู้แน่ในบ้านแน่แน่ ลูกยิงเหรอ
วันนี้น้องๆนักเรียนเราก็ไม่อยู่ครับไม่มีคนช่วยคุณลุงครับผม ก็ขออภัยด้วยเด้อ
หมวกยาม
ครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับต้องจะได้อย่างนี้โอเคครับ นี่ครับก็ตามไปโอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมก็จะไปหาแม่แก้วนะครับผมเอาหญ้าไปให้แม่แก้วนะครับ แล้วก็จะไปดู แปลงหญ้านะครับ ที่ว่าเราตัดพันหญ้าเราช่วยกันนะครับ ก็ ดูว่าถึงขั้นไหนแล้ว ดูครับ ครับก็ตามติดอยู่เรื่อยๆครับวันนี้ก็ วิ่งตามสายอย่างเดียวก่อนเอาไปดูก่อนเอายังไงให้รู้กันไปเลยครับเอาแบบบ้านๆกันไปเลย ดีขึ้นไปเลยโอเคครับ นี่ครับก็มาแล้ว อ่าตอนนี้เติงก็ตามมานะครับผม นี่ครับก็เพิ่งลงมาใหม่นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผม เป็นน้ำใจให้นะครับ ถือว่าชาวช้างด้วยกันนะครับต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันครับ โอ้ ด้านหลังครับมาอีกแล้ว โอเคครับ
แก้วจ้า
โอ้
แก้วจ้าสวัสดีจ้ากันเร็ว
โล่งเลยโอ้สวยงามมากครับ อุดมสมบูรณ์มาก
สวัสดีจ้ากันเร็ว สวัสดีจ้าเสียงหวานเร็ว น่ะสวัสดีจ้าเสียงหวาน
เอ้ยนาไปด้วยจ้าตะปีนี้
โอ้นั่นแหละ อืมสวัสดีจ้าเสียงหวานกันเร็ว
โอ้สวยงามมากครับสวยงามมาก
อืม อืม
นี่ครับ
จ้า
อันนี้อันอันอันนี้ทองทองแล้วบ่นี่
ยังยังว่าสิทับอยู่ ยังมาทันทอง
ยังไม่ทันได้ทับ
ยังไม่ได้ทับเดี๋ยว ลูกย่าเสร็จก่อน
โอ้โหดูครับนะครับนี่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 ครับช้างตัวอย่างนะครับ คือว่า ช้างบุคคลที่ว่าเลี้ยงเอาเป็นตัวอย่างนะครับนี่ครับต้องหุ่นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับต้องดูสมบูรณ์อย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ควานช้างที่น่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับนี่ต้องอย่างนี้เลยครับผม เต็มตัวเลยครับนี่อุดมสมบูรณ์มากครับ นี่ครับ น่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับยกย่อง นี่ครับเก่งมากเลยครับผม นะครับควานช้าง เอาใจใส่ดูแลดีมากครับ เก่งมากครับเก่งมาก
ไอ้ต้นไอ้เส้นด้านนี้ก็ ไอ้แก้วดะตุ้มตุ้มเลยให้มันเล่นน้ำ
เรามีเวลาหอดจัน
เล่นอันเล่นน้ำเล่นน้ำเดี๋ยวไว้มือหลังครับไว้มือหลังวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ต้องไป
ถูกยาก
ทำภารกิจนะครับคือว่าที่ว่าบอกไว้ว่าจะไปปลูกหญ้ากันใช่ไหมครับ
จ้ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราตามไปครับท่านผู้ชมครับต้องตามไปดูครับ นี่ครับบุคคลที่ว่าเอาหน้าเอาเป็นตัวอย่างนะครับผม
ประมาณกิโลหนึ่ง เหลือกิโลหนึ่ง
ควานช้างนี่ครับอยากต้องอย่างนี้ครับผม เอาใจใส่นะครับผมต้องเอาใจใส่ครับ วันนี้นะครับผมก็ตามคุณลุง แล้วก็คุณป้าของน้องออยนะครับผม จะจับให้ได้เลยครับวันนี้นี่ตรงไหนตรงไหนครับจะตาม เอาแบบ พื้นบ้านเลยครับ ตามธรรมชาติของเราเลยครับผมไม่ต้องเก่งนะครับผม ป้าเราจะไปกันต่อครับ
โอ้ นวลเถอะ
อ่า ครับต่อไป หลังจากไปโยนหญ้าให้แม่แก้วแล้วนะครับ นี่ครับ คุณลุงก็เริ่ม อ่ะเราจะไปกันต่อครับ วันนี้ก็จะเอาหญ้าไปลงนะครับผม นี่ครับคือว่าความลำบากนะครับผมก็คือว่า ก็จะกลับลงมานะครับก็ขึ้นไป อยู่ ทำงานนานนะครับผมก็กลับมาก็ น่าสงสารนะครับคือว่า ไม่มีหญ้าไม่มี อะไรให้แม่แก้วเลยนะครับตอนนี้คือว่า เราเพื่อนช้างด้วยกันนะครับคือว่าต้องช่วยเหลือกันและกันนะครับผมตามไปดูครับ นะครับ ก็ วิถีธรรมชาติครับผม ตอนนี้เรา บากแน่สักนิดนะครับผมก็ ช่วยกัน โอ้นี่ครับ โอ้วิวสวยมากสวยมากครับ อย่างนี้นะครับ อุดมสมบูรณ์ครับตอนนี้ ก็เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเลยนะครับผมก็เป็นฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็ยังพอมีหญ้าให้น้องๆช้างได้กินอยู่นะครับผม นู่นครับ พูด ไม่ทันในสุดคำนะครับผม เห็นน้องช้างนะครับหนึ่งเชือกนะครับ ยืนอยู่กลางทุ่งเลยครับผม อันนี้นะครับเถิงก็ตามคุณป้ากับคุณลุงไปอยู่นะครับผม จะไปดูสถานที่นะครับคือว่าการปลูก หญ้าของเขานะครับผมคือว่า เขาปลูกยังไงหรือว่าเขารดน้ำยังไงนะครับผม ก็ตามอยู่ครับผมตอนนี้ แต่ที่เห็นได้คือว่าภาพบรรยากาศนะครับ สวยงามมากเลยครับ คือว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ในท้องทุ่งเลยนะครับ ผมนี่ตอนนี้ คือว่าเห็นน้องช้างนะครับหนึ่งเชือก กินหญ้าอยู่ครับ ตอนนี้คือว่าหลังเกี่ยวข้าวนะ คือว่า จะมี ลูกข้าวหรือว่าตอฟางให้ช้างกินนะครับ ตอนนี้ สำหรับปกตินะครับ ก็คือว่าสำหรับ ช้างเล็กนะครับ ก็คือว่ากินได้แค่นิดนึง โอเคครับ แต่ถ้าเป็นช้างตัวใหญ่ก็ อาจจะได้เยอะกว่าตัวเล็กแค่นิดนึง ครับ ก็อย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็ตามไปอยู่ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆของเรานะครับผม นี่ครับ ก็มีลำน้ำลำธารนะครับผมก็ พื้นที่ของคุณลุงนะครับ ก็ แบบว่าสูบน้ำขึ้นมาได้นะครับ ก็คือว่าปลูกได้นะครับผมก็ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงแบบว่ามีน้ำใช้เลี้ยง ต้นหญ้านะครับ พันธุ์พืชอยู่นะครับ ครับ โอ้โห ชิวๆครับผม คือว่าเป็นแบบชีวิตแบบธรรมชาตินะครับ สวยงามมากครับผม คือว่า นี่ครับ เจออีกแล้วครับหนึ่งเชือกครับ เป็นธรรมชาติเลยครับ นี่ครับนี่ อยู่แบบเป็นธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ อยู่ติดกับคลองน้ำลำธารเลยครับ นี่ โอ้โห สวยงามมากครับ คือแบบเป็นธรรมชาติของบ้านเราเองเลยนะครับ นี่ หันไปหาคุณลุงครับ เดี๋ยวตามไปอีก เดี๋ยวจะตามไม่ทันนะครับ โอ้โหนี่ครับ สวยงามมากครับอ้อนี่คนช้างมาอีกหนึ่งเชือกครับ อ้าวนี่เจออีกแล้วครับ นี่ ครับก็อยู่กันเป็นตาม ธรรมชาตินะครับใต้ร่มไม้แบบเป็นธรรมชาตินะครับนี่นี่นี่ครับ มาเจออีกแล้วครับหนึ่งเชือกครับนี่ นะครับโอ้โหสวยงามมากครับก็อยู่ติดกับลำน้ำลำธารนะครับตอนนี้โอ้โห ครับ นี่ อ่าก็มาถึงแล้ว นี่ครับนี่ ลุงก็จะมาปลูกในฝั่งแปลงนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็ปลูกแล้วผมแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาแล้วไปด้านหน้าครับ อ่าถึงแล้วครับถึงแล้ว นะครับคุณป้าก็เอาหญ้าลงให้แล้วครับผม ครับคราวนี้นะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้คุณป้าก็จะก็ต้องออกมาปลูกนะครับผม วันนี้ก็สายหน่อยนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวถึงก็ต้องกลับไปหาน้องพันล้านแล้วนะครับผม วันนี้ก็ เอาให้เห็นแบบว่า นี่ครับเป็นความวิถีธรรมชาติของ ชาวช้างด้วยกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เอาให้เห็นจะๆกันไปเลยนี่ครับผมเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นท้องทุ่งนาสวยงามครับตอนนี้นะครับผมก็คุณลุงก็มาถ่าย เอาของขออภัยครับ คุณทุงก็มาไถนะครับ ปลูกหญ้านะครับให้น้องช้างนะครับผมก็คุณลุงขึ้นมาใหม่ยังไม่ทันได้มีหญ้ามาให้น้องช้างนะครับผม วันนี้ก็ มาปลูกให้ไว้ให้กับน้องช้างก็ เป็นแบบว่าน่าสงสารนะครับผมตอนนี้ คือว่าหญ้าช้างก็ ไม่ ค่อยจะพอนะครับผม ครับเป็นกำลังใจให้ควานนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ต่อสู้ต่อกันต่อไปครับผมวันนี้นะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เอาแบบว่าเป็นธรรมชาตินะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆของครอบครัวพังพลานให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ